สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลายคนถามมาเหลือเกินครับว่าไอ้เรื่องของลุงเปียกก็ดี ป้ากบก็ดีทำไม ไปโอนคดีจากโรงพักอรัญญประเทศเนี่ยนะครับ ไปยังที่กองปราบปราม ตอบได้เลยครับ หนึ่งท่านผู้ชมครับสำนวนเนี่ย ทำในพื้นที่ ที่โรงพักอรัญ ถามว่าตำรวจเขาจะไม่คุยกันเหรอครับ สิ่งที่เราห่วงรู้ไหมล่ะคืออะไรฮะ คือสำนวนมันจะรั่วไหล เมื่อมันรั่วไหลคือไงฮะรูปคดีมันเสียหายครับ ส่วนที่สองฮะเวลาขึ้นเบิกความที่ศาล ก็ต้องเบิกความที่ศาลจังหวัดครับในพื้นที่ของโรงพักอารัญ แล้วถามว่าพยานเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ ใครเขาจะกล้าขึ้นไปเบิกความโดยสะดวกล่ะครับ เขาก็ต้องกลัวครับเขากลัวความปลอดภัย เนื่องจากว่าทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งญาติพี่น้องของตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นเยาวชนเนี่ย
May I have attention please?
ท่านผู้ชมครับ
AirAsia paging passenger name
มันอยู่ในพื้นที่
Miss Elena,
ดังนั้นการโอนคดีมาที่กอง
Miss Elena and Miss Anna and Miss Anna.
ปราบปรามเนี่ยนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมครับว่า
The last two passenger for AirAsia flight FD 3416,
ขึ้นศาลที่ไหนรู้ไหม ฮะ ขึ้นศาลเยาวชนและครอบครัวกลางอยู่ที่
FD 3416 bound to Chiang Mai.
กรุงเทพมหาน ครดังนั้นพยานเนี่ยเขาไม่ต้อง มาวิตกมากังวลใดๆทั้งสิ้นครับ
Please board immediately at gate number 56, gate number 56 immediately.
ดังนั้น การโอนคดีมาที่กองปราบปรามนั้นมีแต่ผลดี
Thank you.
1. สำนวนไม่รั่วไหล 2. พยานเนี่ยเขามาเบิกความที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนั้น
โปรดทราบขอเชิญคุณศรัญญาภูเวียง
เขา ไม่ต้องวิตกกังวล ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาดักซุ่ม
ขอเชิญคุณศรัญญา ภูเวียง
ดังนั้น ใครบอกเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่าน
กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ตรวจบัตรโดยสารหมายเลข 10
คิดดูให้ดีครับเอาใจเขามาใส่ใจเราว่าท่านเคยนึกไหมว่า
บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาออก ชั้น3
พยานเนี่ยเขาจะมีความปลอดภัยหรือไม่เขากลัวพยันตรายที่มันจะเกิดขึ้นครับ
ขอบคุณค่ะ
ดังนั้นฝากไว้ฮะนำเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ท่านต่อศักดิ์สุขวิมลหรือพี่ต่อของเรา ได้โปรดพิจารณาเรื่องนี้ด้วยว่าการโอนคดีนั้น เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี 2. สำนวนไม่รั่วไหล 3. พยานขึ้นเบิกความโดยที่ไม่หวั่นเกรงพยานอันตรายใดทั้งสิ้นครับ ฝากไว้พิจารณาโอนคดีมาเถอะครับ